อีกหนึ่งคนเช่นกันที่ทำดีอย่างต่อเนื่องเลยกับดร.บุ๋มปนัดดาพี่ปูน
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมนอกจากจะจัดการเรื่องของเป็นกระบอกเสียงต่างๆแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไปบริจาคพลาสมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือเดินหน้ากับองค์กรทำดีกับพี่บุ๋มนี่แหละในการที่จะช่วยเรื่องของการนำรถตู้เนี่ยฮะไป
ใช่ ค่ะ อืม
ให้ใช้ในการ รับส่งนะครับผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้ออกมาโพสต์แล้วก็เป็นที่ทราบกันใน
รับ เออ ค่ะ
Facebook ของคุณบุ๋มนั่นเองนะครับและก็มีคนเข้าไปก็เรียกว่าแสดงคำขอบคุณและก็แสดงความชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะโดยคุณบุ๋มเนี่ยก็ได้โพสต์ใน
ค่ะ
Facebook นะฮะโดยระบุข้อความว่าประกาศจากองค์กรทำดีนะตอนนี้เกิดปัญหาสำหรับคนไข้โควิดที่ได้รับการยืนยันว่าได้เตียงแล้วแต่ไม่มีรถไปรับแล้วก็ขึ้นรถสาธารณะเช่นแท็กซี่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรครถพยาบาล ambulance นะครับรถ express นะครับในเครือขององค์กรทำดียินดีที่จะรับส่งนะครับไปที่โรงพยาบาลนะครับเน้นว่าในกรณีที่คนไข้นั้นได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นผู้ป่วยโควิด -19 นั่นเองโดยทางเรานะก็จะ ส่งรถพยาบาลนะครับแรงดันลบนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปส่งที่โรงพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะย้ำก็คือว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อสู้กับภัยโควิด -19 นั่นเองโดยคนไหนนะครับที่ทราบผลแล้วเนี่ยก็สามารถโทรไปที่องค์กรทำดีได้นะฮะที่เบอร์โทร
ค่ะ อืม
ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็คือ 02 063 2323 นั่นเองนะฮะโดยคุณบุ๋มนะฮะก็ได้อัดคลิปนะครับแล้วก็โพสต์ลงใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวด้วยแล้วก็เผยถึงเรื่องราวการช่วยเหลือต่างๆขององค์กรทำดีว่ากำลังทำอยู่นั้นเป็นการเปิดรับบริจาคสิ่งของจำเป็นในการช่วยเหลือ ผู้ป่วยไปดูคลิปจากพี่บุ๋มกันสักหน่อยว่าพี่บุ๋มต้องการความช่วยเหลือในจุดไหนส่วนไหนกันบ้างครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ด่านหน้าน้องๆกู้ภัยที่ต้องขับรถไปตระเวนรับล่าสุดน้องๆกู้ภัยในทีมขององค์กรทำดีก็ต้อง ใส่ชุด PPE กันเนี่ยแหละแล้วก็ ใส่เครื่องเงินเต็มเลยเพื่อตระเวนไปรับตามจุดต่างๆช่วยทางโรงพยาบาลช่วยทางภาครัฐมันไม่มีคำถามกลับมาแล้วค่ะว่าแกทำอะไรยังตรงนั้นทำอะไรยัง เรา ดูแลตัวเองยังไง นี่คือคำถามที่เราต้อง บอกกับตัวเองมากกว่าแล้วเราจะช่วยยังไงได้บ้างตามอย่างเต็มที่แล้วนะคะในการแบบทั้งระดมทุนทั้งเงินกี่ล้านไม่พูดถึงเลยแต่ณตอนนี้เนี่ยคือแบบพูดตรงๆจากใจเอาเปิดเดี๋ยวมาถามเงิน2.5 ล้าน มันคือเงินเก็บของผมนะว่าผมแบบ มันให้อ่ะ ใครมีของบุ๋มเปิดแล้วนะเอาเนี้ยองค์กรทำดีเราขอเปิดงานอีกครั้งหนึ่งละ สู้กันเต็มที่ที่ผ่านมาคือทำกันมาแบบ 8-9 คันรถแล้วนะคะที่ส่งของกันไปนะคะขอรับหมดเลยหรือจะเป็นในส่วนของกล่องอะคริลิกตู้นะคะในการ ตรวจสวอป ยินดีค่ะนะคะเราจะทำเท่าที่ทำได้
อืมเห็นไหม
อืม
ปีก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสูงเลยนะคะที่พี่บุ๋มเนี่ยร่วม
นะ อืม ใช่
ช่วย อม
ถูกต้องคืออย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วนอกจากคนบันเทิงนะครับที่มีสรรพกำลังในการออกมาช่วยแล้วเนี่ยก็ยังมีหลายคนนะฮะที่เป็นคนที่ปิดทองหลังพระในการช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆด้วยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับบุคคลเหล่านั้นรวมถึงโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะฮะเมื่อวานนี้คุณปูนเล่าให้ฟังว่าผมเข้าไปส่องใน
เนาะ ใช่ ค่ะ
Twitter มาแล้วก็มีหลายคนนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและก็ออกมาบ่นเป็นเจ้าหน้าที่ในฐานะแฟนคลับได้ออกมาบอกว่า
อืม
ตอนนี้โรงพยาบาลของเราก็ขอบคุณมากๆนะที่หลายๆคนเนี่ยให้ความช่วยเหลือกันและก็ยังมีบางส่วนที่ยังขาดแคลนอยู่แต่ยังไงก็เข้าใจอยากจะให้ทุกคนนั้นยังคงกักเนื้อกักตัวอยู่แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีจะได้ไม่เพิ่มปริมาณของคนที่ติดโควิดนั่นเองเนาะอืม
งดปาร์ตี้นะคะคุณผู้ชมค่ะปาร์ตี้ซิค่ะ
อืมใช่